สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงเจาะลึกเศรษฐกิจ วันนี้เรามีข้อมูลที่ต้องบอกว่าเป็นสัญญาณเตือนภัยครั้งสำคัญของโครงสร้างการเงินไทย กับหัวข้อเจาะลึกวิกฤตหนี้ครัวเรือน กับดักความเปราะบางที่ต้องเร่งแก้ไขครับ สถานการณ์และความเปราะบางกับตัวเลขที่น่าตกใจคุณผู้ชมครับ ภาพรวมหนี้ครัวเรือนไทยตอนนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะครับ ตัวเลขล่าสุดพุ่งสูงถึง เก้าสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ต่อ GDP ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่สูง เป็นอันดับต้นๆของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เป็นรองแค่เกาหลีใต้ที่แตะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แต่นำหน้าเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียไปไกลพอสมควร และเมื่อเจาะลึกลงไปในระดับครอบครัว ตัวเลขหนี้เฉลี่ยต่อครัวเรือน ตอนนี้พุ่งไปแตะที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าร้อยเก้าสิบหก บาท เพิ่มขึ้นกว่า ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์จากปีก่อนหน้า และเป็นสถิติที่สูงที่สุดในรอบ สี่ ปี ที่น่าห่วง ยิ่งกว่านั้นคือ ภาระการจ่ายหนี้ต่อรายได้ หรือ ดี เอส ซี อาร์ ของคนไทยสูงถึง ยี่สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ค่าเฉลี่ยของกลุ่มประเทศเศรษฐกิจหลักอยู่ที่เพียง เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น นั่นแปลว่าคนไทยเราต้องควักเงินในกระเป๋าเพื่อจ่ายหนี้หนักกว่าคนอื่นเกือบเท่าตัวครับ ต้นตอและพฤติกรรมคำถามคือหนี้เหล่านี้มาจากไหน จากข้อมูลพบว่า ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เป็นหนี้ที่ไม่สร้างรายได้ครับ คือกู้มาเพื่อการอุปโภคบริโภค รูดบัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งดอกเบี้ยสูง ส่วนหนึ่งมาจากพฤติกรรมที่เราเรียกว่าของมันต้องมี และกระแส FOMO หรือการกลัวตกเทรนด์ ข้อมูลชี้ชัดว่า หนึ่งใน สาม ของคนไทย ยอมจ่ายเพื่อภาพลักษณ์ทางสังคม ทั้งที่เงินออมไม่พอ และผลกระทบที่เห็นได้ชัดที่สุดตอนนี้คือหนี้เสีย เอ็น พี แอล ในกลุ่มสินเชื่อรถยนต์ที่พุ่งขึ้นถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์สะท้อนเลยว่าความสามารถในการชำระหนี้ของประชาชนถดถอยลงอย่างชัดเจน หลังจากช่วงโควิด สิบเก้า ครับ ทางออกและมาตรการ น้ำเสียงมีความหวังแต่หนักแน่น แล้วเราจะแก้วิกฤตนี้อย่างไร ทางออกที่ยั่งยืนมีการวางไว้ สาม แนวทางหลักครับ responsible lending สถาบันการเงินต้องปล่อยกู้ อย่างรับผิดชอบประเมินรายได้จริง ไม่ปล่อยให้คนก่อหนี้จนล้นตัว การปรับโครงสร้างหนี้สำหรับใครที่เริ่มไปต่อไม่ไหว ต้องรีบเข้าสู่กระบวนการปรับโครงสร้างหนี้ หรือเข้าโครงการคลินิกแก้หนี้ เพื่อให้พอกลับมาหายใจหายคอได้ การดึงสหกรณ์เข้าสู่เครดิตบูโร ข้อนี้สำคัญมากครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมหนี้ทั้งระบบ ป้องกันการกู้ซ้อนที่มองไม่เห็น ทั้งหมดนี้คือภาพสะท้อนความเปราะบาง ที่พวกเราต้องช่วยกันแก้ไข ทั้งวินัยการเงินส่วนบุคคล และมาตรการจากภาครัฐ เพื่อปลดล็อกกับดักหนี้สินนี้ให้ได้ครับก็ติดตามไว้ ช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันต่อครับ